สวัสดีครับ วันนี้ผม Beauty MG We Love Film Camera นะครับ วันนี้มีกล้องฟิล์มมาให้ดูอีกแล้วนะครับ คราวนี้เป็นกล้องฟิล์ม Canon นะครับ Sure Shot แปดสิบห้า Zoom นะครับ ก็เป็นกล้อง Compact ตัวเล็กน่ารักนะครับ ใช้งานง่าย ให้ดูสภาพก่อนเนาะ มีรอยตามอายุนะครับ โอเค แล้วก็มีอะไรก็ไม่รู้ติดมาตรงนี้นะครับ เอาไม่ออก พยายามเช็ด พยายามแคะแล้วแต่ไม่ออกนะครับ มันติด เขาน่าจะเอากาวตาช้างแปะไว้แล้วมั้ง มันถึงเป็นอย่างนี้ โอเค ดูแล้วอ๋อมีรอยตรงนี้ด้วยครับ ตรงนี้เป็นรอยพลาสติกละลายจากหัวแรงบัตรกรีนะครับ เพราะว่าผมเอาหัวแรงบัตรกรีเนี่ยเดินสายไฟวันที่ฝาหลังใหม่นะครับ สายแพรเดิมมันขาดนะครับ อ่ะให้ดู อันนี้เป็นสายแพร เอ้ย อันนี้เป็นสายไฟที่ผมเดินสายไฟวันที่ฝาหลังใหม่นะครับ กล้องตัวนี้ก็จะใช้ถ่าน ซี อาร์ หนึ่งสองสาม เอ ก้อนเดียวนะครับ ก็ใส่เอาขั้วลบหงายขึ้น เอาขั้วบวกคว่ำลง พอใส่ปั๊บวันที่ฝาหลังจะขึ้น วันที่ฝาหลังของกล้องตัวนี้จะเริ่มต้นที่ปี หนึ่งเก้าเก้าแปด นะครับ เท่าที่ดูเนี่ยวันที่ฝาหลังกล้องตัวนี้ตั้งได้อีกยาวไกลเลยนะครับ ตั้งได้ไม่แน่ใจว่าถึงปีไหนเนาะ แต่ตั้งได้ถึงอีกประมาณเกือบเกือบสามสิบปีข้างหน้านะครับ หลังจากใส่ถ่านไปเดี๋ยวให้ดูว่ามีอะไรบ้าง เอาข้างหน้าก่อนแล้วกัน เลนส์เป็นเลนส์สามสิบแปดถึงแปดสิบห้ามิลนะครับ ชื่อรุ่น Sure Shot แปดสิบห้า Zoom แปดสิบห้า นี่ก็บ่งบอกถึงระยะซูมไกลสุดนะครับ ของเลนส์ที่มากับกล้อง อ๋อ รุ่นนี้ก็เป็นรุ่นเดทเนาะ เพราะว่ามันมีวันที่ฝาหลังผมให้ดูไปแล้วเมื่อกี้ แล้วมันก็จะมีปุ่มนะครับ ปุ่มซูมเข้าซูมออก โดยปกติเนี่ย ถ้าเป็นกล้องคอมแพคโดยมากเนี่ย ปุ่มซูมเข้าซูมออกจะอยู่ข้างบนนี้ หรืออยู่ที่ฝาหลังนะครับ แต่ว่ากล้องตัวนี้จะอยู่ที่ด้านหน้าของตัวกล้องเลย ก็คือจับกล้องประมาณนี้ แล้วใช้นิ้วชี้นิ้วกลางกดซูมเข้าซูมออกอย่างนี้นะครับ อันนี้คือความต่าง จริงๆ ไอ้ปุ่มซูมเข้าซูมออกที่อยู่ด้านหน้าเนี่ย มันเคยมีมาก่อนแล้วตั้งแต่รุ่น Autoboy นะครับ ตัวสีดำๆที่ใช้ถ่าน สอง ซี อาร์ ห้า ที่ตัวใหญ่ๆหน่อยนะครับ อ่า แล้วก็มีแฟลช แล้วก็อันนี้เป็นปุ่มโหมดต่างๆนะครับ จอ display เล็กมากครับ มีแค่นี้เอง มีแค่ตัวเลขแล้วก็รูปฐาน แค่เนี้ยนะครับ ปุ่มชัตเตอร์ก็อยู่บนนี้ ช่องมอง อันนี้ไฟ แสดงสถานะโฟกัสกับแฟลชนะครับ เดี๋ยวให้ดูข้างในห้องฟิล์มแล้วกันนะครับ สภาพสวยเลยทีเดียว กล้องตัวนี้เลนส์ดูแล้วนะครับ เลนส์ จะมีฝุ่นหน่อยนึงนะครับ ไม่มีฝ้าไม่มีราสวยเลยนะครับ เอามีรอยนิ้วมือด้วยเว้ย รอยนิ้วมือผมเองครับ เดี๋ยวหาอะไรมาเช็ดเอา โอเค เดี๋ยวผมหาอะไรมาเช็ดแป๊บหนึ่ง มันจะสกปรกไม่ได้เลยนะครับ อ่ะ ผมเอาทิชชู่แล้วกัน เห็นรอยนิ้วมือตัวเองแล้วก็รู้สึกตะขิดตะขวงใจยังไงไม่รู้ โอเค พอเช็ดแล้วก็ หายไปละนะครับ โอเค โหมดมันก็จะมี auto เขียว อันนี้นะครับ auto เขียว แล้วมันก็จะมีเปิดแฟลชตลอดเวลา แล้วก็ปิดแฟลชนะครับ แล้วข้างบน ของปุ่ม off มันก็จะมี auto รูปตาก็คือแก้ตาแดงหรือว่าลดตาแดงนะครับ ผมจะชอบเรียกว่าแก้ตาแดง อาร์ ที อาร์ ที นี่ไม่แน่ใจว่า real time หรือเปล่า หรืออะไรไม่รู้ หรือถ่ายต่อเนื่องไม่แน่ใจฮะ แล้วก็ตั้งเวลาถ่ายหรือว่า self timer อ่ะ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูแล้วกัน auto อ่ะ เปิดกล้องแล้ว มันจะมีไฟ แสดงสถานะ ถ้าไฟ สีเขียวเนี่ยนะครับ ข้างบน อันนี้เป็นไฟแสดงสถานะว่าโฟกัสเข้าหรือไม่เข้านะครับ ถ้าโฟกัสไม่เข้าเนี่ย ไฟสีเขียวข้างบนเนี่ยจะกระพริบนะครับ ส่วนไฟสีส้มๆข้างล่างนี่จะเป็นไฟแสดงสถานะแฟลชนะครับ ถ้าเกิดว่ามันขึ้น แสดงว่าแฟลชพร้อมใช้งาน อ่ะ อันนี้แสดงว่าโฟกัสเข้าแล้วก็กดถ่ายนะครับ อ่ะ แป๊บหนึ่ง อันนี้กดถ่ายไปแล้วนะครับ ซูม ก็จะต้องซูมแบบนี้นะครับ ซูมเข้า ซูมออกก็ คือเป็นกล้องที่ถูกออกแบบมาเป็นอย่างเงี้ยนะครับ เหมือนกับรุ่น Autoboy ตัวสีดำๆที่ตัวใหญ่ๆหน่อย ใช้ถ่าน สอง ซี อาร์ ห้า อย่างที่ผมบอกตอนแรกนะครับ อันต่อไปก็ ใช้แฟลชตลอดเวลาเนาะ คือใช้แฟลชตลอดเวลาถึงแม้ว่าจะอยู่กลางแดดจ้าๆ อันนี้เหมาะสำหรับคนที่ชอบถ่ายแบบย้อนแสงนะครับ คือถ้าถ่ายย้อนแสงก็ใช้อันนี้ได้เลย อ่ะ แล้วก็ปิดแฟลช อันนี้ ถึงแม้ว่าเราจะอยู่ในที่มืดแฟลชก็ไม่ยิงออกมานะครับ ถ้าแตะชัตเตอร์ไปครึ่งหนึ่งเนี่ย ถ้าสมมติว่าโฟกัสเข้าแล้วเนี่ย อันนี้ไฟสองไฟมันขึ้นกะพริบ ถ้าเกิดว่าแตะครึ่งหนึ่งเนี่ย อันนี้โฟกัสเข้าแล้ว แต่ไฟสีส้ม กระพริบเนี่ยคือ แฟลชมันไม่ทำงานนะครับ มันจะถูกปิดอยู่ ชัตเตอร์ต่ำสุดน่าจะอยู่ที่สองวินะครับ สำหรับโหมดปิดแฟลช เดี๋ยวขอข้ามไปที่ auto แก้ตาแดงเลยแล้วกัน อ่า auto แก้ตาแดง มันก็จะ ต่างจาก auto ธรรมดาเขียวๆนิดนึง ตรงที่ว่ามันจะมีไฟแก้ตาแดง นะครับ นี่ไฟมันจะเป็น ไฟสีเหลืองๆนวลๆออกมาอย่างนี้นะครับ คล้ายๆกับไฟหน้ารถ สีเดียวกันเนี่ยแหละครับ แต่รถสมัยนี้มันเป็นไฟ แอล อี ดี หมดแล้ว แตะไปครึ่งนึงปั๊บ ถ้าโฟกัสเข้าแล้วก็กดถ่ายได้เลย อันนี้คือไฟแก้ตาแดงของ Canon มันจะเป็นอย่างนี้ครับ ถ้าเป็นยี่ห้ออื่น มันจะ ยิงแฟลชออกมาทีนึงก่อน แล้วมันถึงจะยิงซ้ำอีกรอบหนึ่งนะครับ อันนี้คือ ความแตกต่างของ Canon นะครับ ทั้งรุ่นที่เป็น Compact กับรุ่นที่เป็น เอส แอล อาร์ นะครับ อาร์ ที อาร์ ที นี่น่าจะ Real Time หรือมั้ง ประมาณนี้ ไม่แน่ใจว่ามันถ่ายต่อเนื่องได้หรือเปล่า แต่มันน่าจะออโต้มั้งครับ แต่แตะแล้วเลนส์มันจะยื่นออกมาแบบเนี้ยนะครับ เนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ย ไม่แน่ใจว่ามันถ่ายต่อเนื่องได้หรือเปล่า ผมยังไม่เคยลองเอาไปถ่ายกลางแดดเลย แล้วก็อันสุดท้ายอันนี้ก็ ตั้งเวลาถ่ายหรือว่า self timer อันนี้ auto สถานเดียวครับ อ่ะ ทำให้ดูแล้วกัน สิบวิแน่นอน โอเค ก็ให้ดูคร่าวๆนะครับ ถ้าเกิดว่าจะใส่ฟิล์มนะครับ เราก็เปิดฝามานะครับ ฟิล์มใช้เป็นฟิล์มหนึ่งร้อยสามสิบห้านะครับ เอากลักฟิล์มเนี่ยใส่เข้าไปที่ช่องข้างขวานี้นะครับ แล้วก็ดึงหางฟิล์มมาพาดกับแกนข้างซ้ายตรงนี้นะครับ แล้วปิดฝา เพียงแต่กล้องรุ่นนี้เนี่ย ตัวนี้เนี่ยนะครับ มันจะมีปัญหาอยู่นิดนึงตรงที่ว่าพอปิดฝาแล้วเนี่ย บางทีเนี่ยฟิล์มมันไม่ดึงเข้าไปเอง เราต้องกดถ่ายไปก่อนรูปหนึ่ง มันถึงจะดึงเข้าไป แล้วมันขึ้นเลขหนึ่งนะครับ ถ้าขึ้นเลขหนึ่งนี่คือใช้ได้นะครับ อ่า หรือถ้าเกิดว่าถ่ายจนถึงกึ่งกลางม้วน สมมุติว่าถ่ายไปประมาณสัก สิบเจ็ด สิบแปด รูปอย่างเงี้ย แล้วเราอยากจะเกิดถ่ายแล้วรู้สึกเบื่อๆ อยากจะเอาไปถ่ายกับกล้องอีกตัวหนึ่งกรอฟิล์มกลับ เราก็เอาอะไรแหลมๆ เอาไขควงหรือเอาปากกาเนี่ยนะครับ จิ้มไปที่ปุ่มตรงนี้นะครับ จิ้มไปทีหนึ่ง แล้วกล้องเนี่ยจะกรอฟิล์มกลับเข้าไปนะครับ อ่ะ โอเคครับ ก็รีวิวให้ดูเท่านี้ครับ ขอจบการรีวิวนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ ถ้าอยากแชร์ให้เพื่อนๆได้ดูต่อก็กดแชร์นะครับ ที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe แล้วกดกระดิ่งด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ โอเคครับ วันนี้ผม Beauty เอ็ม จี We Love Film Camera ก็ขอลาไปก่อนนะครับ ถ้าคราวหน้ามีกล้องรุ่นไหนที่น่าสนใจอีกจะมารีวิวให้ดูใหม่นะครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ